ผู้จัดการส่วนตัวเบลล่าราณีโพสต์แล้วหลังลือสนั่นเลิกเวียร์ ศุกลวัฒน์ผู้จัดการส่วนตัวเบลล่าราณีโพสต์แล้วหลังลือสนั่นเลิกเวียร์ ศุกลวัฒน์ปิดฉากความรัก 9 ปี ทำแฟนคลับใจคอไม่ดีคบหาดูใจกันมานานถึง 9 ปีสำหรับพระเอกหนุ่มสุดฮอตเวียร์ ศุกลวัฒน์คณารศและแฟนสาวเบลล่าราณีแคมเปญ ที่ทำเอาหลายๆคนถึงกับต้องอิจฉาไปตามๆกัน ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกคู่ที่น่ารักมากๆในวงการบันเทิง ทำเอาหลายๆคนอดที่จะลุ้นข่าวดีไว้ไม่ได้จริงๆ แต่ทำเอาช็อกเมื่อทางด้านบอยวันบันเทิงได้ออกมาคอนเฟิร์มหลังมีข่าวลือจากวงในหลุดออกมาว่าทางด้าน เวียร์ ศุกลวัฒน์เลิกเบลล่าราณีแล้วมาได้สักระยะเนื่องจากพยายามปรับเข้าหากันแต่ก็ไปไม่รอด ซึ่งครั้งสุดท้ายที่ได้เห็นภาพร่วมกันคือภาพของเบลล่าราณีไปส่งเวียร์ ศุกลวัฒน์ ไปถ่ายทำหนังที่ต่างประเทศทั้งนี้คงต้องรอฟังความจริงจากปากของทั้งคู่อีกครั้ง ล่าสุดทางด้านพลอยผู้จัดการส่วนตัวของเบลล่าราณีได้ออกมาเคลื่อนไหวถึงประเด็นดราม่าดังกล่าวแล้วว่า สำหรับเรื่องที่ทุกคนเป็นห่วงกันและไถ่ถามมาทุกช่องทางพลอยขออนุญาต ให้ทุกท่านรอทั้งคู่ออกมาตอบด้วยตนเองเพื่อเป็นการเคารพความเป็นส่วนตัวของคนทั้งคู่ค่ะขอบคุณค่ะ